กฤษณะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้มาเริ่มกันที่การรณรงค์ขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์เชื่อมโยงสู่เมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเพื่อคนทั้งมวลณที่เมืองปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักบรรลือโลก จังหวัดน่านครับ องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรืออพท.โดยสำนักงานพื้นที่พิเศษ 6 เมืองเก่าน่าน ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลและพันธมิตร จัดงานแถลงข่าวการรวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All ในเขตพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่าน และพื้นที่เชื่อมโยง ครอบคลุมพื้นที่ 5 ตำบล ได้แก่ ตำบลในเวียง ตำบลม่วงติ๊ด ตำบลดู่ใต้ ตำบลบ่อสวก และตำบลนาชาว เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกสถานที่ท่องเที่ยว และบริการที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร และรถบริการรับส่งนักท่องเที่ยว ให้ช่วยกันปรับปรุงและพัฒนา ให้มีอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการ ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก และคนใช้รถเข็นสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว และบริการต่างๆในจังหวัดน่านได้ สะดวกปลอดภัย ทันสมัยเป็นธรรม ทั่วถึงเท่าเทียม และทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลก ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
สำหรับงานแถลงข่าวอารยสถาปัตย์ที่พื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านในวันนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับ จากมูลนิธิอารยสถาปัตย์ก็ยังมีภาคีเครือข่ายของหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็องค์กรปกครองท้องถิ่น โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือเทศบาลเมืองน่าน ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ บริเวณเมืองเก่าน่านนะครับสำหรับในวันนี้ทุกหน่วยงานก็ได้แสดงถึงความพร้อมที่จะเข้ามาร่วมในการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านให้เป็นพื้นที่อารยสถาปัตย์อย่างยั่งยืนนะครับ เพื่อที่จะนำ พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวน่านเนี่ยไปสู่การให้บริการในระดับสากล แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของความยั่งยืนตามประเด็นของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก เพราะฉะนั้นผมเชื่อแน่ว่า ถ้าหน่วยงานภาครัฐนะครับร่วมมือกันกับภาคเอกชน แล้วก็ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยคิดว่าอีกไม่นานเราก็คงสามารถที่จะบอกว่าเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวอารยสถาปัตย์ที่ยั่งยืนครับ
กิจกรรมงานในวันนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับถือว่าได้เป็นการเปิดตัวแล้วก็ได้เป็นการกระตุ้นนะครับที่ทำให้ จังหวัดน่านในทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็เตรียมความพร้อมรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในรูปแบบของอารยสถาปัตย์ทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว สามารถเข้าถึงการบริการที่ค่อนข้างหลากหลายได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดโอกาสในเชิงของการเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึงกระตุ้นให้กับผู้ประกอบการเนี่ยได้มีการพัฒนา
ก็ถือเป็นโอกาสดีของน่านเนาะหลังจากที่มีกระบวนการพัฒนาของอปทที่เข้ามาประกาศพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนถือว่าเป็นโอกาสของคนน่านที่เราจะประกาศว่าน่านเรานอกจากเป็นเมืองเก่ามีชีวิตสงบสวยงามแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เราคำนึงถึงเรื่องของอารยสถาปัตย์การต้อนรับนักท่องเที่ยวในเรื่องของผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้พิการ
เราจะเห็นได้ว่าในตัวจังหวัดน่านเนี่ยก็มีภาคเอกชนภาครัฐบาลหน่วยงานต่างๆเข้ามารับฟังแล้วก็เข้ามา ร่วมเยอะมากซึ่งผมว่าจริงๆเป็นนิมิตหมายอันดีมากนะครับว่าเรามีทุกๆภาคส่วนที่พร้อมจะขับเคลื่อนน่านเนี่ยให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ในโครงการนะครับมีประโยชน์มากเลยครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเราปีหน้าเนี่ยครับจะสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบแล้วครับเราก็จะมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะครับการขยายศูนย์เนี่ยเป็นการให้ความรู้ในเบื้องต้นเลยคือการให้ความรู้เพิ่มเติมทุกคนก็จะเข้าใจว่าการออกแบบที่ช่วยในการรองรับสังคมผู้สูงอายุเป็นอย่างไรเอามาปรับใช้กับสถานที่เช่นที่บ้านของเราเองอะไรเงี้ยนะครับ
จริงๆวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลย เพราะว่าทางเราซึ่งเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องความรู้ในเรื่องการจัดทำอารยสถาปัตย์เนี่ยมีน้อยมาก ก็ต้องอาศัย ผู้เชี่ยวชาญเนาะต้องบอกว่าเป็นโชคดีของเมืองน่านนะคะที่มีหลายภาคส่วนเข้ามาทำให้เปิดโลกให้เราอะเนาะว่าโอเค ถ้าเราจะปรับเข้าสู่ในยุคของอารยสถาปัตย์เนี่ยเราควรจะปรับตัวยังไง แล้วก็จะต้องมีอะไรที่จะต้อง เพิ่มเติมหรือว่าจะต้องช่วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ยินดีที่จะช่วยมากๆเลย
นั่นแหละครับจังหวัดน่านเมืองที่กำลังยกระดับการขับเคลื่อนไปสู่ความเป็นต้นแบบเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่ทุกคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงเที่ยวได้สะดวกทันสมัยปลอดภัยสบายใจหายห่วงครับ